การแทรกวิดีโอ YouTube ลงใน Blogger นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บทความความรักของแม่ที่ครูแดงเขียนนะครับ ผม scroll ลงไปข้างล่าง หาเจ้าชื่อเพลงลิงทโมน เจอเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอาเมาส์ป้ายสีนะครับ จากนั้นก็เมาส์ชี้ในแถบสีที่ได้คลิกขวาเลือกคำสั่ง Search Google for ลิงทโมน ผลที่ได้นะครับ ก็เกิดแท็บใหม่โผล่ขึ้นมา ผมคลิกไปที่แท็บใหม่นะครับ ก็พบลิงทโมนของพงเทพอยู่ที่ YouTube ผมก็คลิกไปเลย จากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ วิดีโอก็โผล่ขึ้นมา ด้านล่างมีคำสั่ง embed นะครับ ผมก็คลิกคำสั่ง embed นี้เลย แล้วก็ได้โค้ดคำสั่งที่ผมต้องการ ปิดเสียงก่อนนะครับ ได้โค้ดคำสั่งที่ผมต้องการ ผมก็ copy ไว้นะครับ จากนั้นก็กลับมาที่สัพเพเหระ แล้วก็ scroll ลงมาข้างล่าง หาเครื่องมือเจ้าดินสอ พอเจอเครื่องมือเจ้าดินสอแล้วก็คลิกลงไปเพื่อที่จะทำการแก้ไขนะครับ เอาวิดีโอไว้ที่ไหนดีไว้ล่างสุดเลยไหม scroll ลงไปข้างล่างสุดนะครับ ผลัก cursor ลงไปแล้วก็ Control V วางโค้ดที่เราทำ copy ไว้นะครับ พอวางโค้ดไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันจบนะครับ อาจจะตกแต่งแก้ไขนิดนึงอยากให้วิดีโอมันอยู่ตรงกลางของบทความ ผมก็คลิกกลับไปที่ที่แท็บแก้ไข เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็คลิกกลับมาที่ชีตแท็บเขียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นเจ้าวิดีโอเนี่ยเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ผมก็คลิกเอา cursor มากระพริบอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ทำการจัดเอกสารให้อยู่ตรงกึ่งกลาง จากนั้นก็เผยแพร่บทความนะครับ เผยแพร่บทความเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูบทความ ที่บทความ scroll ลงไปด้านล่าง scroll ลงไปด้านล่าง scroll ลงไปด้านล่าง วิดีโอก็มาเรียบร้อยนะครับ